วันนี้ขอพูดเรื่องปล่อยวางกับปล่อยปละละเลย สองคำนี้ความหมายคนละอย่างนะคะ นับแต่สุโขทัยมาจนถึงรัชสมัยรัชกาลที่เจ็ด ก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครอง คนไทยล้วนมีชีวิตที่สุขสงบ ใต้ร่มพระมหากษัตริย์พุทธมามกะ จนกระทั่งถูกพวกคณะราษฎรยึดอำนาจในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แม้จะอ้างว่ายังมีพระมหากษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญอยู่ แต่ก็มีอำนาจจำกัด ไม่สามารถทำอะไรได้มากเหมือนเดิม พระพุทธศาสนาก็ไร้ที่พึ่ง กลายเป็นลูกกำพร้านับแต่นั้นมา ความพยายามจะบัญญัติพระพุทธศาสนาในรัฐธรรมนูญมีมาตั้งแต่หลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง แต่ก็ถูกขัดขวางมาโดยตลอด โดยคนไทยพุทธที่คิดว่าตนเองเป็นคนมีเมตตาต่อลัทธิต่างชาติ กลัวเขาจะน้อยใจหรือเสียใจ ความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาในอดีต ได้ส่งต่อมรดกให้ลูกหลานไทยได้เสวยบุญทั้งวัดวาอาราม ศิลปวัฒนธรรม หลักธรรมคำสอน พระไตรปิฎก ประวัติศาสตร์ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาของไทย ที่บ่งบอกว่าบรรพบุรุษของเราคือพุทธศาสนิกชนที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งพระพุทธศาสนา ปัจจุบันพระพุทธศาสนามีภัยคุกคาม กำลังโดนขับไล่ออกจากบ้านของตนเอง ทั้งวัดและพระสงฆ์โดนคุกคาม ลิดรอน จำกัดสิทธิ์ และถูกกำจัดแต่ก็ยังอุตส่าห์มีคนที่คิดว่าตนเองฉลาดล้ำในพระธรรมวินัยและหลักธรรมคำสอน เห็นชาวพุทธที่ออกมาเรียกร้องและปกป้องสิทธิเพื่อรักษามาตุภูมิตนเอง ว่าสร้างความแตกแยก ไม่เข้าใจหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา แถมสอนพวกเราว่าให้ยึดในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเท่านั้น เรื่องอื่นๆไม่ต้องไปสนใจ ใครจะทำอะไรก็เป็นกรรมของคนนั้นคนประเภทนี้ส่วนมากเนี่ยเป็นพวกวัวลืมตีน ลืมไปว่ากว่าจะมีปัญญาเรียนรู้ความปล่อยวาง คือมีแผ่นดินพุทธ และมีศาสนาพุทธ ตนเองได้เรียนรู้แล้วปล่อยทิ้งขว้าง ไร้ความเมตตาต่อผู้อื่นที่เคยทุกข์ร้อนเหมือนกับตน ไม่เก็บไม่รักษา คนพวกนี้ก็แค่คนเห็นแก่ตัว ที่อ้างความปล่อยวางให้ตนเองสบายเท่านั้นเอง เราปกป้องพระพุทธศาสนาไว้ให้ลูกหลานได้ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตสืบต่อไป คนไทยทุกคนต้องลุกมาช่วยการปกป้องชาติ พระพุทธศาสนาจากลัทธิอันตราย ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ไม่ควรนิ่งเฉยดูดายเอาแต่พูดว่าปล่อยวางแบบผิดๆ คนเราส่วนใหญ่มักเข้าใจคำว่าปล่อยวางอย่างไม่ถูกต้อง จึงนำไปพูดนำไปใช้ผิดบริบท การปล่อยวางท่านหมายถึงการละวางอัตตาตัวตน การละวางความเห็นผิดอันเป็นมิจฉาทิฏฐิ การละวางความชั่ว การละอวิชชา ละอุปาทานสี่ และท่านที่จะปล่อยวางได้นั้นจะต้องมีความเข้าใจในความไม่มีตัวตน เข้าใจในหลักการของการเกิดขึ้นของเหตุปัจจัย ตามหลักในอิทัปปัจจัยตาในระดับหนึ่ง มีความเข้าใจในความหมายของสัพเพธัมมาอนัตตาติพอสมควร แล้วจึงจะเข้าใจในความหมายของคำว่าปล่อยวางได้อย่างถูกต้องชัดเจน และไม่นำไปใช้เรื่อย การปล่อยวางนั้นจึงไม่ใช่ความเพิกเฉย ความไม่ใส่ใจ การทอดธุระ การไม่ทำตามหน้าที่บทบาทของตนที่ควรทำ หรือที่ควรช่วย ดังนั้นจึงไม่ควรนำคำที่ตนเองไม่เข้าใจดีพอไปใช้ในบริบทที่ไม่ถูกไม่ควร จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดต่อหลักการ หรือแนวทางของหลักธรรมคำสอน และการปฏิบัติในพระพุทธศาสนา ในคนที่เห็นภัยเห็นความเดือดร้อนที่มีต่อผู้อื่น หรือต่อประเทศชาติ แล้วแต่ใจไม่อยากช่วย ไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยว เพราะกลัวตัวเองและครอบครัวเดือดร้อนจากคดีความ หรือกลัวถูกติฉินนินทากลัวการถูกทำร้าย ก็เลยมักจะใช้คำว่าปล่อยวางดีกว่า ไม่ยุ่งดีกว่า เพราะอ้างว่าตนเองสามารถปล่อยวางได้แล้ว คิดนั่นคิดว่าน่าจะพูดไปเพื่อเพื่อให้ตนเองรู้สึกสบายใจ หรือให้มีภาพลักษณ์ที่ดีอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วคนที่จะปล่อยวางได้หมดจดนั้นมีอยู่จำพวกเดียวเท่านั้นคือพระอริยบุคคลค่ะ และหากเน้นว่าพระอริยะที่สามารถปล่อยวางได้อย่างหมดจด คือท่านละสังโยชน์สิบได้หมดจดจริงๆ ก็มีเพียงเฉพาะพระอรหันต์เท่านั้น และแม้แต่พระอรหันต์ที่ท่านละสังโยชน์สิบได้หมดแล้ว แต่หากท่านเห็นว่าตัวท่านนั้นยังสามารถให้ความช่วยเหลือ หรือให้การอนุเคราะห์แก่ผู้อื่น แก่ประเทศชาติ ประชาชนได้แล้ว ท่านก็ไม่ทอดธุระนะคะ ท่านก็จะพยายามช่วยจนสุดกำลังความสามารถเลยทีเดียว ดังนั้นการปล่อยวางของท่านอาจจะหมายถึงการปล่อยปละละเลยมากกว่า คำว่าปล่อยวางกับปล่อยปละละเลยเนี่ยสองคำนี้ใกล้เคียงแต่ไม่เหมือนกัน ปล่อยวางคือใจเป็นอิสระ ใจเป็นอิสระนะคะ จากอวิชชาทั้งหลายแหล่ ปล่อยปละละเลยคือความประมาท ขอบคุณข้อมูลจากคุณจันจิรา วิรัต สมาชิกกิตติมศักดิ์ และคุณก๊อต ขอได้รับความขอบคุณจากสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา สวัสดีค่ะ